เครื่องเจียตัวใหม่จาก POWERTEX รุ่น เอ จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี เอส ดีไซน์ใหม่ใช้งานง่าย แรงกำลังดี แกะกล่องมาก็เจออุปกรณ์ครบเลยนะครับ ทั้งการ์ดบังใบ ด้ามจับหมุนได้หลายทิศทาง ประแจไขใบ ใบคู่มือ ใบรับประกัน และแปรงถ่านสำรอง ตัวเครื่องใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีกำลังไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ รองรับใบเจียใบตัดขนาด สี่ นิ้ว วันนี้ผมลองใส่ใบสลิมคัทของ POWERTEX ให้ดูนะครับ ซึ่งการติดตั้งก็ง่าย แค่ถอดหัวล็อก ใส่การ์ด ใส่ใบและไขให้แน่น แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ตัดเจียแต่งขอบไม่ว่าจะเป็นเหล็ก สแตนเลส หรือว่าอลูมิเนียมก็ทำได้สบายๆเลยนะครับ รองรับชิ้นงานหนา หนึ่งถึงสอง มิล พร้อมระบบระบายความร้อนที่ดี ใช้งานต่อเนื่องได้นานไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเจียสี่นิ้วที่ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา และคุ้มราคา POWERTEX เอ จี หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี เอส ตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มของจริงเลยครับ